สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านครับพบกับรายการทั่วไทยไปครับบีแอดแม่ผมชื่นใจชื่นใจยกมือสาทุท่วมหัวครับ งานบุญกุศลบารมียิ่งใหญ่ขังสำคัญทีเดียวงานปริวาสกรรมงานปริวาสกรรมแม่เนี่ครับตามภาพครับวัดนี้วัดนี้วัดนี้ครับวันเวลาตามนี้เลครับที่ท่านเห็นนี่นะครับผมนําภาพมาให้ชมกันนะครับแบบจะจะชัดๆเลยครับ บุญกุศลมากมายขอกราบอราธนานิมนต์พระคุณเจ้าองค์กรมครูบาอาจารย์ครับนะครับทั่วประเทศเลยครับมาอยู่ประรอุวัสกรรมครับชื่นใจชื่นใจชื่นใจบุญกุศลยิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่นะครับและสำคัญมากๆนะครับสคืน6คืน9คืน10วันครับ รวนแล้วแต่จะผ่านไปได้ด้วยความตั้งใจศรัทธาประพฤติปฏิบัติและเป็นมติของสงฆ์ทุกประกาศโอ้โหอันนี้สะท้อนย้อนกลับไปที่ครั้งหนึ่งนะครับผมมีศรัทธามากๆลางงานมาบวชสิบกวันเพื่อเข้าปริวาสกรรมแม่แล้วก็ต้องบอกว่ามีประสบะการณ์ตั้งแต่คืนแรกเลย ประสบะการณ์ปาฏิหาริย์ตั้งแต่คืนแรกเลยนะครับครั้งนั้นผมอยู่ปริวาสที่วัดเกตุมดีศรีวรารามสมุทรสาครอ,อยู่ฝั่งโคเกตครับมีประสบะการณ์ตั้งแต่คืนแรกครับโหนึกว่าฝนตกนึกว่าฝนตกครับพู้บ้บาผู้บ้บาพูบ้บาบูวาบูวาเสียงฟ้าบุมบบ่มบำาบุ่มบำมบุ่มบำนะครับเปิดโปกออกมาเปิดโปกออกมาดูว่าฝนตกกระหน่ำหนักแค่ไหน ไม่มีฝนนะครับไม่มีฝนใบไม้ไม่กระดิกอะไรเลยแต่เสียงที่ผมได้ยินและพระเพื่อนที่ได้ยินอีก2อสามปกใกล้ๆนั้นมุดออกมาดูด้วยกันเหมือนกันนะครับอันนี้สังเกตดูได้ตอนเช้ามาคุยกันนะครับนะครับก็เป็นปาฏิหาริย์ที่มีรายละเอียดมากมายนะครับาการอยู่ปริวาสกรรมซึ่ง10วัน10คืนผมมีประสบการณ์ มากมายนะครับทุกคืนทุกวันครับก็เดี๋ยวว่างๆผมมาเล่าสืบประส,สาสศาในครั้งต่อไปแต่วันนี้มาเน้นกันถึงเรื่องงานปริวาสกรรมนะครับวัดแห่งนี้วัดแห่งนี้วัดแห่งนี้วันเวลาครับจำให้แม่นจำให้แม่นนะครับไปกาบอราธนานิมนต์ทุกท่านครับทุกองค์ครับอูบาอาจารย์ครับไปนิมนต์ อยู่ปริวาตกรรมครับเป็นสีมคุคลและวกับอนุโมทนาสาธุในครั้งนี้นะครับเรื่องของบุญปริวาตกรรมนั้นนอกจากเป็นการประพฤติปฏิบัติขัดเก่าให้เกิดความสมบูรณ์บริบูรณ์ทางพระสงฆ์ทางพระพุทธศาสนาแล้ว ยังเป็นการประพฤติปฏิบัติดูกรรมนะครับอยู่กรรมไถนี่กรรมนะครับในอดีตชาติร้อยชาติพันชาติอนเนกนันตแต่ชาติทีเดียวครับเรียกว่าไถ่กรรมกันแบบเรียกว่าเป็นการประพฤติปฏิบัติสร้างบุญกุศลส,สูงสุดและโอโหสิกกรรมโอ้โห ต้องบอกครับว่าผมได้มีประสบการณ์และพบกับตัวเองมาแล้วนะครับเรื่องของเวรของกรรมในการอยู่ไปวาดของพระสงฆ์ครับแห่ก็ขออนญาตนำมาฝากนิดหนึ่งครับงานปริวาสกรรมนะครับวัดแห่งนี้วัดแห่งนี้วัดแห่งนี้วันเวลาครับจำให้แม่นจำให้แม่นนะครับ ไปกราบอราตนานิมนต์ทุกท่านครับทุกองค์ครับครูบาจารย์ครับไปนิมนต์อยู่ปฏิวัติกรรมครับเป็นสิมคลและกราบอนตโมทนาสาธุในครั้งนี้นะครับผมก็มีข่าวดีข่าวบุญที่ไหนเรื่องราวดีๆเป็นสิมคนแบบนี้และการทั่วไทยไปเก็บแก๊สไม่พลาดครับนำมาฝากทุกท่าน พูดติดบ้างอะไรบ้างต้องกราบขอโทษนะครับต้องขอมาลาโทษอีกงๆไม่มีสคริปต์ครับพูดจากใจออกมานะครับวันนี้ต้องกล่าวคําว่าขอบพระคุณสุดๆและสวัสดีครับ